กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าจังๆเนาะครับเนาะปู่พญานาคหาหัวครับท่านผู้ชมมาหาน้องพุทโธครับพญานาคนี่ก็น้ำเก้าครับหาหัวนี่ก็หาอยู่แล้วครับท่านผู้ชมก็ใส่หาเก้าเก้าหาครับโอ้ก็ได้เฮเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ให้เฮอีกว่าซั่นครับท่านผู้ชม วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับปู่ฤาษีตาไฟครับท่านผู้ชม ปู่ฤาษีตาไฟนี่ใส่สุดลายพรางลายเสือมาเลยครับท่านผู้ชมเนาะซักไม่เท่าหนวดขาวมาเลยครับ มาบอกเลขน้องพุทโธครับจ้าจ๊ะงวดนี่ให้รวยต่องวดครับสิเป็นตัวไหนครับไปถามน้องพุทโธกันครับถ่ายให้ฟังน้องคุณครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องพุทโธ
ครับผมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเด็กที่มีเส้นอีกผู้หนึ่งครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับเก้าห้าเก้าห้าครับท่านผู้ชมเนาะมีโชคใหญ่ครับปู่พญานาคมาบอกครับงวดนี้ขอให้รวยต่องวดเนาะครับเนาะน้องพุทโธเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่า
ครับ เมื่อคืนวันพระครับ
ครับผม
ผมก็สวดมนต์จนดึกครับ
โอ้สวดจนดึกเลยบ่ครับ
ครับ
อืมครับผม
แล้วผมก็ดึกแล้วผมก็เข้านอนครับ
ครับผม
เข้านอนแล้วผมก็ฝันเห็นปู่ฤาษีครับ
ครับ
เพิ่นย่างมาหาผมเลยครับ เพิ่นใส่ชุดลายเสือครับ
อืมใส่สุดลายเสือยางมาหาเลย
ครับ ผมก็ยาวครับ
ครับผม
หนวดก็ยาวครับ
ครับโอ้
หนวด หนวดก็ยาวเพียงหน้าเอิกครับ
ครับ
แล้วผมก็ยาวเพียงก้นครับ
ครับผม
เพิ่นย่างมาหาผมครับ
ครับ
ผมก็ถวายน้ำให้เพิ่นครับ
ครับผม
ในความฝัน
ครับผม
ถวายน้ำให้เพิ่นเสร็จ เพิ่นก็รับน้ำจากผมครับ
ครับ
เพิ่นก็บ่ปากหยังครับ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็ปาก ก็บอกเว้าออกมาว่า เดี๋ยวจะให้พรครับ
ครับผม
เพิ่นก็จับมือผมครับ
ครับผม
จับมือผมแล้วเพิ่นก็ท่องคาถาหยังบ่รู้ครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวเลขลอยขึ้นมาใส่หน้าผมเลยครับ
อืมครับ
ผมหลับตาลงครับ
ครับผมหลับตาลงก็เห็นเลขเลย
ครับ
อืมเลขสองตัวหรือสามตัวครับน้องพุทโธ
สองตัวครับ
เป็นเลขสองตัวครับ เอฟ ซี ตัวไหนล่ะครับน้องพุทโธ
ห้าสามครับ
ห้าสาม
ครับ
อืมสามตัวบ่มี
บ่มีครับ
โอ้ครับอันนี้บ่ได้นั่งสมาธิเนาะ
ครับ
เพียงแต่เข้าห้องพระสวดมนต์แล้วก็หลับไปกับฝันเนาะ
ครับ
โอ้เพิ่นใส่ชุดแบบไหนล่ะครับปู่ฤาษี
เพิ่นใส่ชุดลายเสือครับ
บ่อืมลายเสือเลย
ครับ
บ่ได้ใส่ชุดขาวชุดหยังเนาะ
ครับ
ครับผมเอ้าลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ปู่พญานาคที่เคยฝันเห็นนั่นเพิ่นมาหาแล้วบ่ครับ
เพิ่นบ่ทันมาหาครับ
ยังบ่ทันได้มาหา
ครับ
โอ้ยเนาะครับ เอฟ ซี ปู่พญานาคนี่แม่นครับแม่นเพราะว่า เคยบอกเลขน้องพุทโธนี่เก้าห้าครับท่านผู้ชม แปลเอานำพญานาคล่ะครับเนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
พญานาคนี่ก็น้ำเก้าพญานาคห้าหัวก็ใส่เก้าห้าห้าเก้าครับกลับกันครับโอ้ยแตกเลยครับ เอฟ ซี เนาะงวดนี้มาอีกครับท่านผู้ชมวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องพุทโธ
ครับ แล้วผมก็ลืมตาขึ้น เพิ่นก็บอกว่าให้โชคไปแล้ว เพิ่นก็บอกว่าให้นั่งสมาธิต่อไปครับ
โอ้ให้โชคแล้วให้นั่งสมาธิต่อไป
ครับ เพิ่นบอกว่านั่งสมาธิต่อไปดีแล้วครับ
เออครับผมให้นั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์นะเนาะ
ครับให้ช่วยเหลือชาวบ้านครับ
ครับ โอ้ยสาธุสาธุนี่แหละครับเด็กมีเส้นครับ เอฟ ซี มีจิตอันบริสุทธิ์ครับเอาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะเนาะครับน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผมอะกุมารดำมาหาบ่เอ้ยบ่แม่นครับกุมารทองไอแดงเนาะ
ครับ
ชื่อไอแดงมาหาบ่ครับ
มันบ่ได้มาหาครับ
มันบ่ได้มาหาเลยครับท่านผู้ชมน้องพุทโธนี่เพิ่นก็มีกุมารทองนะครับเลี้ยงกุมารทองคือกันครับเดี๋ยวให้น้องพุทโธถามเลขกุมารทองนี้เลยครับ
ครับ
ครับผมเอาให้น้องพุทโธถามเลขกุมารทองเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงสิมาติดตามไปฝากเนาะมื้ออื่นมื้อแลงนี่ถามนี่เด้อครับมื้อแลง
ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวสิมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี กุมารดำนี่เป็นของพระอาจารย์เตี้ยครับกุมารดำตัวนี้กุมารไอแดงเป็นของน้องพุทโธปู่ฤาษีบอกสองตัวเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ับครับผม
น้องพุทโธขอบคุณ
สวัสดีครับ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องพุทโธครับเด็กที่มีเส้นมีจิตอันบริสุทธิ์ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี นั่งสมาธิกะเห็นวิญญาณต่างๆกับแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เนาะครับบัดนี้นั่งสมาธิครับเอ้ยบ่แม่นครับนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระนั่งสวดมนต์ภาวนาครับคืนวันพระว่าซั่นครับปู่ฤาษีมาหาครับเลขลอยขึ้นมาเสนาครับ เอฟ ซี ห้าสามห้าสามครับห้าสามหรือว่าสามห้าก็กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องพุทโธครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ